只此今生就这样已足够。
ตอนที่147ที่ทวนยาวชี้ไป เทศกาลหยวนเซียวในปีที่2แห่งรัชศกเสียงฝู เมืองฉางเกิง ตั้งอยู่ในโยโจของเป่ยเหลียงเต้า โคมไฟประดับประดางดงามหรูหราเพิ่งแขวนขึ้น แสงไฟส่องสว่างพร่างพราว แต่ละครัวเรือนในเมืองต่างแขวนโคมแดงหน้าประตู คึกคักอึกทึก มีการแสดงกายกรรมมากมายหลายหลากละลานตา ไม่ว่าจะกลืนกระบี่เฉือนลิ้น วาดพระสุธาเป็นสายน้ำ ชักบ่อปลูกแตงเป็นต้น ราษฎรที่ออกมาเที่ยวงานโคมไฟต่างตื่นตาตื่นใจ ถังเหวินเจิน บุรุษวัยกลางคนสวมชุดอย่างบัณฑิต พาคนในครอบครัวออกมาชมเทศกาล คนผู้นี้ไม่ได้โดดเด่นในแวดวงขุนนางโยโจ เป็นเพียงขุนนางบนระดับโทขั้นหา ตระกูลแม่ทัพในโยโจมากมีราวขนวัว ถังเหวินเจินอย่างเขา เป็นเพียงขุนนางผู้ช่วยที่ถือกำเนิดจากตระกูลยากจน หงซินเจียผู้บัญชาการหลักของเขา คือบุคคลที่กู้เจี้ยนถังเห็นสำคัญ เล่าหรือว่า แม่ทัพกู้ขอร้องกระท่อมจางเป็นการลับให้นำตัวหงซินเจียไปสองเหลียวเพื่อทำให้แนวป้องกันชายแดนสมบูรณ์แบบ แต่กระท่อมจางตีกลับกู้เจี้ยนถังถึงมีความคิดจะให้กลุ่มอภิฆาตเจ้าไปลักพาตัวหงซินเจีย แต่ถังเหวินเจินเป็นใครกัน เกรงว่ากระทั่งโยโจก็มีไม่กี่คนที่เคยได้ยินชื่อ แต่ความหมายของถังเหวินเจินที่มีต่อโยโจ โดยเฉพาะด้านกิจการทหารทางชายแดนไม่อาจดูเบา ระบบป้อมปราการบริเวณปากน้ำเต้าที่ขึ้นชื่อว่า ฝังพวกเปยมังได้ถึง 15-16 หมื่นก็เป็นคนงามความชอบยิ่งใหญ่ไม่มีใดเกินของถังเหวินเจิน เขาเป็นผู้ติดตามหงซินเจีย ย่ำเดินไปทั่วปากน้ำเต้า เข้าร่วมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวาดผังคานอี การเลือกสถานที่สำหรับป้อมปราการและการขุดเจาะ ถึงขั้นกล่าวได้ว่าแผนที่ทางการทหารที่ละเอียดสมบูรณ์อยู่ในหัวสมองของถังเหวินเจิน ทันทีที่สมรภูมิปากน้ำเต้าเปิดฉากขึ้น หากไม่มีหงซินเจียและถังเหวินเจิน ระบบป้อมปราการจะสำแดงประสิทธิภาพลดลงอย่างมาก ตากแดดตากลมตลอดปี ทำให้ผิวพรรณของถังเหวินเจินดำคล้ำ ภรรยาข้างกายซึ่งเป็นสาวงามจากเยียนจือจิ้นมีผิวพรรณขาวผ่องยิ่งทำให้ถังเหวินเจินดูดำเป็นฐานมากขึ้น ถังเหวินเจินกลับจากชายแดนมายังเมืองฉางเกิงคราวนี้ เพื่อรายงานสถานการณ์ทางการทหารอย่างละเอียดแก่หวงฝูผิงแม่ทัพโยโจ ที่เดินชมโคมไฟกับครอบครัว มิใช่เพราะนึกสำราญแต่เขารู้สึกว่าหากพลาดโอกาสนี้ ต่อไปเกรงว่าอาจจะอยู่ห่างกันคนละโลกกับครอบครัวแล้ว แม้ว่าถังเหวินเจินเป็นขุนนางบนแต่ขุนนางบนเป่ยเหลียง8-9 ใน 10 ส่วน ล้วนขี่ม้ายิงธนูสังหารคนได้ ถังเหวินเจินแต่งกับภรรยาที่มาจากเยียนจือจิน เยียนจือจินเป็นแหล่งกำเนิดสาวงามมาตั้งแต่โบราณ พงศาวดารชาวบ้านเล่าว่าเพราะนางจิ้งจอกจากเยียนจือจิน ทำให้ราชวงศ์ต้าฉินรุ่นที่สองล่มสลาย ชาวเป่ยเหลียงจึงมีคำกล่าวว่า แต่งภรรยาให้แต่งสตรีตระกูลร่ำรวยจากหลิงโจว รับอนุให้รับจากเยียนจือ แต่ถังเหวินเจินไม่ได้รับอนุ อยู่กินกันอย่างมีความสุขกับสาวงามจากเยียนจือจิน น่าเสียดายมีแต่ธิดา ไม่มีบุตรชาย แต่ถังเหวินเจินก็รักและเอ็นดูสองธิดาเป็นอย่างมาก ภรรยามักรู้สึกผิดต่อถังเหวินเจิน เขาจึงเอ่ยล้อเล่นกับภรรยาว่า ป้อมปราการหอส่งสัญญาณควันเพลิงของปากน้ำเต้า ก็คือบุตรชายของเขา ถังเหวินเจินพอมีพลังฝีมืออยู่บ้าง หากจู่โจมสังหารพวกป่าเถื่อนทางเหนือ 3-4 คนย่อมไม่ยาก แต่ต่อกรกับยอดฝีมือยุทธภพ พลังฝีมือของเขาย่อมไม่เพียงพอ ท่ามกลางฝูงชน ถึงกับมีสายตาไม่ต่ำกว่า10คู่คอยจับจ้องถังเหวินเจิน สายตาเหล่านั้น เพียงมองเห็นถังเหวินเจินก็รีบเบือนออก เหมือนแมลงปอแตะผิวน้ำ ไม่ทันให้ถังเหวินเจินจับได้ อย่างมากก็คิดว่าเป็นพวกบ้ากามน้ำลายสอต่อภรรยาข้างกายเขา ถังเหวินเจินและภรรยาแยกกันจูงมือบุตรสาว แต่เขาใจลอยไปถึงเรื่องงาน ประวัติถึงป้อมปราการที่ปากน้ำเต้า คิดว่าแห่งใดต้องเสริมความแข็งแรง หอส่งสัญญาณใดต้องเสริมกำลังคน และต้องส่งพลลาดตระเวนไปตรวจตาเส้นทางเดินม้าและด่านใดบ้าง ถังเหวินเจินยิ้มยิ้ม ออกจะภูมิใจ ปากน้ำเต้าใช้เงินงบประมาณไปมหาศาลนั้นไม่เท็จ แต่เขาและแม่ทัพหง ใช้หินที่ก่อเป็นป้อมปราการเหล่านั้น แลกกับชีวิตของพวกป่าเถื่อนทางเหนือ การค้านี้ไม่ว่าจะคำนวณอย่างไร เป่ยเหลียงก็ไม่เสียเปรียบ เจ้าตนฮ่องเต้พระองค์ก่อน ทรงปกครองแผ่นดินอย่างมีอริยะ แม้ว่าพระองค์กับฮองเฮาจะสมถะ แต่ไม่จำกัดการแต่งกายของสตรีในใต้หล้า เป่ยเหลียงอยู่ไกลจากส่วนกลาง ราษฎรยากจน แต่ตระกูลแม่ทัพไม่ยากจน ทุกครั้งที่ถึงเทศกาล สตรีสูงศักดิ์แต่ละคนต่างประชันเรื่องสีสันความงาม ขอเพียงมีเงินก็กล้าแต่งองค์ทรงเครื่อง สวมมงกุฎหงส์หรือชุดคลุมไข่มุกก็ไม่มีข้อจำกัด บัดนี้ท่ามกลางกระแสผู้คน ดารุณีรูปร่างอวบอัดนางหนึ่ง แต่งกายอย่างสตรีในราชสำนักสมัยนั้นถัง ข้างกายคนหนูนางนี้ เป็นสาวใช้ต่ำต้อยรูปร่างผอมบาง เกล้าผมมัวอย่างชนเผ่าป่าเถื่อน พวกชอบหาเศษหาเลยรีบกูกันเข้าไป สาวใช้คอยกันให้เจ้านาย เครื่องประดับบนหัวร่วงหล่นไปหลายชิ้น แต่อย่างไรก็กันไม่อยู่ วานอนผอมกระร่องปากเต็มไปด้วยฟันเหลือง ทั้งตบทั้งหยิกท่อนแขนของดารุณีที่เป็นคนหนู คุณหนูตกใจหน้าถอดสี สอยย่ำเท้าอย่างลนลานเพื่อหลบหนี ภาพเหตุการณ์นี้ อยู่ในสายตาของภรรยาถังหวนเจิน ขณะที่รู้สึกเห็นใจ ก็อดย่อหยันตามภาษาสตรีไม่ได้ เอ่ยเสียงเบากับสามีตนเองว่า สวมใส่เสฉูดฉาดแบบนี้แต่กลับไม่มีบ่าวกำยำคอยคุ้มกัน ไม่ใช่กวักพมรชักนำผีเสื้อเองหรอกหรือ จะโทษใครได้ ถังหวนเจินไม่สนใจเรื่องจุกจิกขี้หมูราขี้หมาแห้งแบบนี้ พยักหน้ายังขอไปที ยังไม่มีความคิดจะเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงาม สตรีในเปยเหลียง นิสัยใจคอแข็งกร้าวห้าวหาญไม่แพ้บุรุษ อย่าได้เห็นว่าภายนอกอ่อนปวกเปียก หากเดือดดาลขึ้นมาจริงๆ ถึงขั้นม้วนแขนเสื้อขึ้นมาลงมือใหญ่โต ตบตีฝากรอยเลือดบนใบหน้าของผู้อื่นก็ยังได้ ที่ไม่ไกลนักในตลาด ชายชรารูปร่างสูงใหญ่สวมหมวกสักหลาด โยนเงินตกรางวัลให้คนแคระที่กำลังแสดงกายกรรมกลืนไฟ ท่ามกลางคลื่นฝูงชนในเวลาเดียวกัน คู่สามีภรรยาในชุดผ้ากระสอบหยาบกระด้าง รูปร่างไม่โดดเด่นสะดุดตา กำลังซื้อถังหูลู่จากคนขายให้ลูกของพวกเขา ทอดตามองจากบนยอดหอระฆังของวัดตงฝูซึ่งตั้งอยู่ในมุมตะวันออกเฉียงเหนือของตลาดอันพลุกพล่าน ย่อมมองเห็นกึ่งหนึ่งของตลาดซึ่งคึกคักแห่งนี้ได้ ใกล้ๆหอระฆัง บุรุษในชุดผ้าดิ้นวิจิตร กำลังหยอกเย้าสนทนากับสตรีบอบบางท่าทางอ่อนแอนางหนึ่ง ระเบียงด้านนอกของหอระฆัง มีนักพจน์ร่างเล็กเตี้ยถือแส้หางม้า ปลายตามองตำแหน่งที่ถังเหวินเจินอยู่ปราดหนึ่ง จากนั้นล้วงหยิบสมุดเล่มเล็กออกมา นิ้วมือแตะน้ำลายก่อนพลิกเปิดสมุด อาศัยแสงที่สว่างไม่แพ้ตอนกลางวัน มองเห็นคำว่าถังเหวินเจิน นักพรตยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา เหวินเจินเอ๋ย ชื่อใหญ่โตเสียเหลือเกิน ฟังว่าราชสำนักจงหยวนของพวกเจ้า มีคนนางบุญจำนวนน้อยยิ่งที่ได้สมัญญาดีงามหลังเสียชีวิตว่าเหวินเจิน ชาติหน้าจะตั้งชื่อก็เพลาๆหน่อย ชั่วขณะที่นักพรตร่างเล็กเตี้ยกำลังเอ่ยพึมพำ กลางตลาดก็เกิดเรื่องยากสังเกตเห็นขึ้นเป็นพลวน ดารุณีอวบอัดที่ถูกบุรุษวานอนผอมกระดองหาเศษหาเลย ก้มหน้าก้มตาวิ่งหลบมาอยู่ห่างจากถังเหวินเจินไปไม่กี่ก้าว จากนั้นนางก็บิดตัวอย่างเป็นธรรมชาติ เบี่ยงออกไปทางซ้าย สาวใช้เกล้าผมมวย ไม่ทราบดึงปิ่นเงินเล็กละเอียดออกจากศีรษะมาตั้งแต่เมื่อใด เดิมที สาวใช้นางนั้นสมควรตวัดข้อมือ ให้เป็นเงินพุ่งแทงใส่ทรวงอกถังเหวินเจินอย่างแม่นยำในช่วงที่ดารุณีนางนั้นหมุนตัวเบี่ยงไปทางซ้าย แต่ในตอนนี้เอง มือของสาวใช้กลับถูกบุรุษวานอนผอมกระดองนั่นคว้าจับไว้แน่น นางแซงตีสีหน้าลนลาน แต่คิดใช้ข้อศอกกระทุ้งใส่ขมับของบุรุษวานอนที่เข้ามาขัดขวาง เพียงแต่ร่างของนางอ่อนยวบลงไปกองกับพื้นในชั่วพริบตาเสียก่อน บุรุษวานอนที่คนภายนอกดูแล้วลามกอัปลักษณ์ หลังจากจับข้อมือสาวใช้นางนั้นไว้แน่นแล้ว อีกมือพลันอัดพลังใส่แผ่นหลังของนาง เป็นวิชาหมัดปืนใหญ่เฉือนภูผาของสกุลหลิว สำนักหมัดมวยภายนอกแห่งเปยเหลียง หนึ่งหมัดนี้สะบั้นสันหลังสาวใช้นางนั้น จากนั้นก็แบกนางขึ้นบ่า ตะโกนว่าแต่งภรรยากลับบ้านแล้ว จากนั้นก็วิ่งตะบึงออกไป ผู้คนเห็นแล้วต่างหัวเราะครืน ถือเสียว่าเจอพวกเห็นสตรีดีกว่าชีวิต กล้ากระทำอุกอาจบนท้องถนน ประเดี๋ยวย่อมหนีไม่พ้นติดคุกตารางในที่ว่าการ บุรุษวานอนยิ้มอย่างลามก แต่แววตาเคร่งเครียดไม่มีใดเปรียบ ในฐานะลูกหลานสายหลักต่างแซ่ของสกุลหลิว อันดับหนึ่งแห่งวิชาหมัดมวยภายนอก แม้ว่าชื่อของเขาจะไม่ปรากฏในบันทึกสาแหรกตระกูลของสกุลหลิว แต่พลังฝีมือและนิสัยใจคอของเขาเป็นชั้นเลิศ แท้จริงแล้ว เขาคือยอดฝีมือแห่งบ้านระดับหนึ่งของชุมชนฝูสุย ที่แฝงตัวในโยโจมานานปี อายุ 20 ต้นๆก็ฝึกควบนอกใน บรรลุถึงขั้น3ส่วนสาวใช้ที่ถูกเขาสังหารก็ไม่ธรรมดา เป็นหญิงจับผีเสื้อถือคันเบ็ดของภูตแดงชาติ หลังลงมือสำเร็จแล้ว บุรุษวานอนก็ไม่ได้กระทำเกินจำเป็นผละออกจากที่เกิดเหตุทันที เขาจดจำคำสอนของอาวุโสที่ชักนำเขาเข้าสู่ชุมชนฝูสุยได้ ท่านผู้เฒ่ากล่าวว่า สังหารหรือถูกสังหารห่างกันเพียงเส้นบาง หากบรรลุภารกิจแล้วให้ล่าถอยทันที หน่วยงานสายลับที่ชูลู่ซันก่อตั้งขึ้น ให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์มากที่สุด หากเกิดเหตุไม่คาดคิด จะมีคนอื่นคอยช่วยคอยเสริมอย่างลับๆ ไม่อนุญาตให้ผู้ใดกระทำโดยพลการ ชายชราสวมหมวกสักหลาดที่โยนเงินให้คนแคระ หลังจากเห็นหญิงจับผีเสื้อถูกคุณแบกขึ้นบ่าไป ก็ออกขวางทางคู่สามีภรรยาสวมชุดผ้ากระสอบ ไม่ให้พวกเขาเข้าใกล้ตัวถังเหวินเจิน ชายชราสวมหมวกสักหลาดขึ้นหน้าไปทักทาย เหมือนว่าได้พบรุ่นได้อาวุโสที่รู้จักกันมานาน มือหนึ่งโอบไหล่ชายสวมชุดผ้ากระสอบ มีดสั้นอาบยาพิษ แทงใส่หว่างเอวชายจับแมลงปอของเปยหมังในชุดผ้ากระสอบผู้นี้ ก่อนชักมีดออกอย่างรวดเร็วฉับไวและแทงซ้ำอีกครั้ง หญิงจับผีเสื้อที่ปลอมตัวเป็นภรรยา มองทุกอย่างด้วยสีหน้าเรียบเฉย ต่อให้ชายชราสวมหมวกสักหลาดลากสามีนางถอยหลังไกลออกไปอย่างรวดเร็ว นางก็ไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่ยกยิ้มมุมปาก กว่าชายชราสวมหมวกสักหลาดจะรู้ถึงความไม่ชอบมาพากล ศีรษะก็ถูกบางอย่างซัดยิงใส่อย่างแรง ร่างหงายไปด้านหลัง โลหิตไหลออกจากหน้าผาก ก่อนตาย มองเห็นแววตาดุดันอำมหิตของเด็กน้อยคนนั้น เด็กน้อยที่ดูไม่มีพิษมีภัย เอียงศีรษะคิดพ่นเมล็ดซันจาเมล็ดที่สอง แต่ทันใดนั้นก็ถูกไม้เสียบถังหูลู่ปักทะลุหน้าผาก ชายชราสวมหมวกสักหลาดที่สายตาผ้าเลือนแล้วยิ้มออก หญิงจับผีเสื้อรีบแทรกตัวเข้าไปในฝูงชน หายวับไปในพริบตา ทิ้งเด็กน้อยที่คาดเดาอายุไม่ออกไปตลอดกาลแล้ว ไม้เสียบถังหูลู่ปักทะลุหน้าผากเด็กน้อย คนขายถังหูลู่รวบตัวเด็กน้อยไว้ และฝีเท้าเร็วเดินไปข้างกายชายชราสวมหมวกสักหลาดผู้เป็นสหายเก่า เขาปักไม้พลองที่เสียบถังหูลู่ไว้กับพื้น ยื่นแขนไปประคองชายชราสหายเก่าให้เอนพิงไม้พลอง ชายชราสวมหมวกสักหลาดเอ่ยวาจาไม่ออกแล้ว มองสหายที่ทะเลาะกันมาทั้งชีวิต ริมฝีปากสั่นเทาแต่เปล่งเสียงไม่ออก ฝ่ายหลังตาแดงก่ำ ช่วยปาดเช็ดโลหิตตรงหน้าผากให้ จากนั้นดึงหมวกสักหลาดปิดหน้าผากให้สหาย เอ่ยเสียงแหบแห้งว่า เหล่าหลง เทศกาลชิงหมิง ข้าจะเซ่นไหว้เจ้าด้วยสุราที่หัวหน้าฉู่มอบให้ จากไปอย่างวางใจเถอะ ชายชราสวมหมวกสักหลาด เอนพิงไม้พลองปักถังหูลู ค่อยๆหลับตาลง ดารุณีที่แต่งกายอย่างสมัยนั้นถังไม่สะทกสะท้าน เป้าหมายมีเพียงถังหวนเจิน ภูตแดงชาติที่หลีมี่ปี้บริหารจัดการอย่างตั้งอกตั้งใจ มีรังไหม1คู่ ผู้ถือคันเบ็ด6คน ชายจับแมลงปอ300และหญิงจับผีเสื้อ80คน ส่วนนางเป็นชั้นยอดในกลุ่มหญิงจับผีเสื้อ ถึงขั้น มีหวังได้เป็นหญิงผู้ถือคันเบ็ดคนแรกของเปยมัง ข้อแม้แรกก็คือ คืนนี้นางต้องสังหารถังหวนเจิน ก่อนหน้านี้ ขุนนางโยโจ16คนที่นางสังหาร รวมกันแล้วยังเทียบกับถังหวนเจินคนเดียวไม่ได้ ดังนั้น การต่อสู้จนตัวตายของชายจับแมลงปอและหญิงจับผีเสื้อเหล่านั้น นับว่าคุ้มค่า แค่ก้าวเดียว ห่างจากถังหวนเจินที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวไปเพียงก้าวเดียว จู่ๆสตรีที่อยู่ข้างกายถังหวนเจินก็พุ่งเข้ามาใส่อกนาง ระเบียงด้านนอกของหอระฆัง ข้างกายนักพรตร่างเตี้ย จู่ๆชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่พกกระบี่ก็ปรากฏตัวขึ้น ชายหนุ่มยืนค้ำศอกบนราวระเบียง หรี่ตา มองการเข่นฆ่าสังหารลับๆที่พลิกผันไปมากลางตลาด ก่อนเบ้ปาก เอ่ยว่า เรือล่มเมื่อจอดเสียแล้ว นักพรตที่มีใบหน้าแก่ชราเก็บสายตากลับมา คล้ายว่าไม่ยอมจำนน แต่เก็บสมุดเล่มเล็ก พาดแส้ไว้บนบ่า เอ่ยเสียงราบเรียบด้วยภาษากลางของหลีหยาง ต้องโทษที่ภูตแดงชาติอย่างพวกเจ้าการข่าวผิดพลาด ภรรยาของถังเหวินเจินเป็นสายลับของเปยเหลียงก็ตรวจสอบออกมาไม่ได้ สำเนียงหลีหยางของชายหนุ่มน่าฟังกว่ามาก ฟังแล้วเหมือนคนจงหยวนอย่างไรอย่างนั้น เขาเอ่ยยังไม่แยแสสนใจ ข้าเป็นแค่ผู้ถือคันเบ็ดที่ทำงานสกปรกงานเหน็ดเหนื่อย ไม่ใช่เทพเซียน จะว่าไป ตาเจินเดินผู้คุ้มกฎนิกายเต้าเต๋ออย่างเจ้าไม่ใช่หรือที่ผู้คนเรียกขานว่าเทพเซียน นักพรตไม่โมโห ในสมุดมี135เป้าหมาย บัดนี้เพิ่งสังหารไปแค่37คน ยังไม่นับรวมถึงชาวยุทธนักฆ่าเดนตายของราชสำนักเรา และผลลาดตระเวนเปยเหลียงที่ไม่มีบทบาทสำคัญอันใด ลำพังภูตแดงชาติของเจ้าก็เสียผู้ถือคันเบ็ดไปหนึ่ง หญิงจับผีเสื้อ12คน และชายจับแมลงปอ30คน ช่างได้ไม่คุ้มเสีย ใช่หรือไม่ ผู้ถือคันเบ็ดที่ดูแล้วยังหนุ่มแน่น แต่หลังมือกลับเต็มไปด้วยรอยตกกระอย่างคนแก่ เมื่อได้ยินก็ยิ้มเย็นชา มีแค่ชุยวาจือแห่งนิกายเต้าเต๋ออย่างเจ้า จะมาเป็นเพื่อนชมมองความคลึกครื้นกับข้า แต่ใบหน้าหยินหยางของสุสานองค์หญิง ผู้นำจวนคีตะของสำนักมากระบี่คีตะ และจอมมารติดอันดับอีก2คนล้วนไม่ปรากฏตัว เจ้าไม่สงสัยหรือว่า พวกเขาไปอยู่เสียที่ไหน ชุยวาจือนักพจน์ที่มีลำดับศักดิ์สูงในนิกายเต้าเต๋อ เชี่ยวชาญการบำเพ็ญตบะ แต่ไม่ประสาเรื่องเล่ห์กล เอ่ยถามอย่างเชิง ราชครูหลี่พุ่งเป้าไปที่ผู้ใดกันแน่ หวงฝูผิงหรือ ก่อนเอ่ยเสริมอย่างรวดเร็วว่า หรือว่าเป้าหมายคือหูขุยข้าหลวงตรวจการโยโจที่มีชื่อเสียงมากกว่าในทัพชายแดนเปยเลียงหรือ ผู้ถือคันเบ็ดที่เชี่ยวชาญวิชาแปลงโฉมอดมองคอนไม่ได้ กล่าวไปก็เหมือนสีซอยควายฟัง ชุยวาจือกำด้ามแซ่แน่น เอ่ยเสียงดุดัน ข้าเคารพราชครูหลี่ไม่ใช่เจ้าอย่าได้คืบจะเอาศอก แต่ผู้ถือคันเบ็ดไม่สนใจชุยวาจือผู้คุ้มกฎของเต้าเต๋อ กลับจ้องเขม็งไปที่สตรีบอบบางท่าทางอ่อนแอ กับคุณชายชุดวิจิตรบริเวณใกล้ๆหอระฆัง โจรแม่ทัพโยโจ หวงฝูผิงในชุดขุนนางนั่งอย่างองอาจพึงผายบนเก้าอี้ไม้ฐานม่วง มือกระบี่มีอายุสะพายกล่องกระบี่ ยืนหลับตาอยู่กลางโถงใหญ่ เขาคือหมีเฟิ่งเจีย เจ้าถ้ำกระบี่อับปางยอดฝีมือเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ที่เปยเลี้ยงอ๋องดึงตัวมา หมีเฟิ่งเจีย บรรลุดัชนีอัศจรรย์ด้วยกระบี่ นับว่าเป็นชาวยุทธชั้นยอดในโลกล่าอย่างแท้จริง หวงฝูผิงงอนิ้วดีดข้อหน้าโต อีกมือยกฝาจอกชาขึ้น ปัดปัดไอร้อนที่ลอยกรุ่นขึ้นจากชาเข้มข้นในจอก หวงฝูผิงดื่มสุราได้แต่ไม่ชอบดื่ม ดื่มชาก็ต้องเป็นชาเข้มข้น ที่ขมจนรสฝาดอวนเต็มปาก เขานั่งนิ่งเงียบ จากรายงานของอุทยานอูถงและห้องเรียดนาม ภูตแดงชาติของเปยมังและผู้มีอิทธิพลในยุทธภพแทรกซึมมาถึงใจกลางโยโจ กระจายตัวไปสี่ทิศ ทำให้พลอินทรีและเหยี่ยวสัญจร ทำให้พลอินทรีเหยี่ยวสัญจร และทัพประจำการในพื้นที่รับมืออย่างเหน็ดเหนื่อย เจ็บตายอย่างละครึ่ง พวกเดนตายเหล่านี้บุกเข้ามาในเมืองฉางเกิงโดยตรง มีเป้าหมายในการลอบสังหารอย่างเด่นชัด หากไม่ใช่เขาที่เป็นแม่ทัพโยโจ ก็คงเป็นหูขุยข้าหลวงตรวจการ เมืองฉางเกิง นอกจากมีหมีเฟิ่งเจียประจำการนอกจวนแม่ทัพโยโจแล้ว ที่จวนข้าหลวงตรวจการ ยังมีอนุปรมาจารย์ขั้นสองคอยคุ้มกันหูขุย ยังมีฝานเสี่ยวไฉซุ่มตัวอยู่ในเมือง หากเปยหมังคิดลงมือในเมืองฉางเกิง ก็สมเหตุสมผลอย่างมาก เพราะความเป็นความตายของหวงฝูผิงและหูขุย ย่อมส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในโยโจ จู่ๆหวงฝูผิงก็ปิดฝาจอกชา เอ่ยเสียงทุ้มหนัก ไม่ถูกต้อง ขณะเดียวกัน นอกจากระเบียงหอระฆังในวัดตงฝู ชายถือคันเบ็ดตรวจจับได้ว่า สถานะของตนเปิดเผยแล้ว รีบกระโดดปราดขึ้นอย่างไม่ลังเล ทิ้งชุยวาจือให้รับมือสตรีท่าทางอ่อนแอแต่แฝงด้วยความอันตรายนางนั้นตามลำพัง ชายถือคันเบ็ดหัวร่อลั่นกล่าวว่า ชุยวาจือ คราวนี้เจ้าพลีชีพเพื่อชาติแล้ว รอภูตแดงชาติกำจัดเยียนเหวินหลวนสำเร็จ ข้าจะนำเงินบำรุงขวัญที่ฝ่าบาททรงมอบให้ไปส่งถึงนิกายเต้าเต๋อ กระโจมบัญชาการของแม่ทัพเยียนเหวินหลวนผู้บังคับการทัพทหารราบ ไม่ได้ตั้งอยู่ใจกลางโยโจ แต่ห่างจากปากน้ำเต้าไปไม่เกิน150 ลี้ ทัพชายแดนโยโจ หลังจากได้ข่าวว่ามือสังหารเปยหมั่งจำนวนมากแทรกซึมเข้ามา พลสอดแนม20 หมวด ต่างแยกย้ายกันออกลาดตระเวนในรัศมี100 ลี้โดยรอบกระโจมบัญชาการ กู้ต้าจู่รองผู้บังคับการทัพทหารราบมายังชายแดนโยโจ เพราะกังวลในความปลอดภัยของเยียนเหวินหลวน ถึงขั้นขอพลหน้าไม้สัญจรจากโจคังรองผู้บังคับการทัพม้ามา3 หมวด เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด โดยไม่สนใจว่า เยียนเหวินหลวนผู้บังคับการทัพทหารราบจะต่อต้าน รายงานข่าวส่งมาถึงอย่างรวดเร็วไม่ขาดสาย ต่างระบุแน่ชัดว่า มือสังหารมุ่งลงใต้ไม่หยุด ก่อนหน้านี้ กระโจมทหารของเฉินอินฉุยรองผู้บังคับการทัพทหารราบ ถูกโจมตีอย่างรุนแรงหนักหน่วงกลางดึก ทัพโยโจบาดเจ็บล้มตายสาหัส หากไม่ใช่ว่าจัดวางอนุปรมาจารย์และยอดฝีมือขั้น3ไว้เพียงพอ สถานการณ์ย่อมเลวร้ายจนไม่กล้าคิด วันนี้ทหารม้าเกราะหนักของเปยมัง กรูเข้าไปในปากน้ำเต้าอย่างบ้าคลั่ง สัญญาณควันลอยขึ้นทั้งสี่ทิศ เยียนเหวินหลวน นำกองกำลังส่วนตัว 1,000 นายเร่งรุดมาถึงแนวหน้า มีพลหน้าไม้สัญจรม้าขาว3 หมวด และพลลาดตระเวนชั้นหนึ่งของทัพทหารราบโยโจ ออกตรวจตาลาดตระเวนอย่างระแวดระวังชำนิชำนาญ จู่ๆกลุ่มคนประมาณ10 คนก็ปรากฏตัวขึ้น ขวางขบวน1,000 คนของเยียนเหวินหลวน ปลายถนน เป็นสตรีมีผ้าขาวปิดคลุมครึ่งหน้า ข้างกายนางเป็นบุรุษวัยกลางคนตาตี่เครายาว ศีรษะสวมผ้าเซียวเหยา วางเอวแขวนขุยไผ่สีม่วงเข้ม ท่าทางสง่างาม นางคืออนุดำริของสุสานองค์หญิง ส่วนเขาคือผู้นำจวนคีตะแห่งสำนักมากระบี่คีตะ ด้านหลังของอนุดำริและผู้นำจวนคีตะ คือ2 ใน 10ผู้ยิ่งใหญ่แห่งมัคคามารของเปยมัง คนหนึ่งคือคนแคระ ฉายาเด็กกระหาย นั่งยองบนไหล่ของมนุษย์ยักษ์ผู้มีฉายาว่าม้าเหล็ก เป็นภาพที่ดูแปลกประหลาด เด็กกระหาย มีชื่อเสียงชั่วร้ายเฉาโฉกระชอน แทบจะพอๆกันกับเซี่ยหลิงที่ชอบกินหัวใจคน คนแคร่ฉายาเด็กกระหาย ชอบดื่มโลหิตของคนเป็น ตำแหน่งที่อยู่ค่อนไปทางด้านหลัง เป็นสตรีผมขาวโพลน กำลังไออย่างหนักหน่วง บนศีรษะปักดอกไม้สดสวยงามแต่ไม่เหมาะแก่การ อีก5 คนที่เหลือ ล้วนเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งโดดเด่นกว่าผู้ใดในยุทธภพเปยมัง เยียนเหวินหลวนยกแขนขึ้น 1,000 ทหารม้าหยุดลง แม่ทัพอาวุโสจู้ปากและยิ้มเอ่ยว่า คราวนี้ความอยากอาหารของพวกป่าเถื่อนทางเหนือไม่เล็กเลย แม่ทัพในสังกัดของเยียนเหวินหลวน ซึ่งเป็นผู้นำกองกำลังส่วนตัวเป็นกังวลอย่างยิ่ง บังคับม้ามาถึงข้างกายเยียนเหวินหลวน เพียงแต่ยังไม่ทันเอ่ยปาก เยียนเหวินหลวนก็ยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่ต้องรีบร้อน วันนี้ไม่มีเรื่องของพวกเรา ชมดูให้ดีก็พอ โลกล่านี้ มียอดคนผู้เป็นศัตรูของหมื่นคนดำรงอยู่ พวกเราที่อาศัยอาวุธและม้าศึกถึงองอาจห้าวหาญ ไม่ยอมสยบให้ก็ไม่ได้ ขณะที่แม่ทัพหัวหน้ากองกำลังส่วนตัวกำลังงุนงง คนผู้หนึ่งก็ควบม้าออกจากทัพทหารม้า ในมือถือทวนยาว มาถึงก็ถอดหมวกเกราะออก บุรุษที่เยียนเหวินหลวนเอ่ยยกย่องว่าเป็นศัตรูของหมื่นคน ปรากฏตัวแล้วก็ควบม้าพุ่งทะยานไปเบื้องหน้า หลายปีก่อน สมัยที่ลีฉุนกังแย่งชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพ มีชาวเปยเหลียงผู้หนึ่ง หนึ่งคนหนึ่งม้าและหนึ่งทวน บุกย่ำทุ่งหญ้าของเปยมัง ดังบุกเข้าดินแดนไร้ผู้คนหลายต่อหลายครั้ง คนผู้นี้คือหวังซิ่วเซียนทวน ต่อมา ผู้คนรู้เพียงว่าหวังซิ่วมีศิษย์ชื่อเฉินจือเป้า แต่ผู้คนไม่ทราบว่า หลังจากเฉินจือเป้าสังหารหวังซิ่วอาจารย์ตนเองแล้ว ไม่ได้ฉวยทวนบัดดลไป เนื่องเพราะมีหลิวเหยียนปิงผู้นี้ ใช้ทวนไม้ธรรมดาขวางเฉินจือเป้าที่ถือทวนสุราเหมยไว้ ผู้นำจวนคีตะ มองเห็นคนผู้หนึ่งควบม้าพุ่งมาแต่ไกลๆก็ถอนหายใจ อย่างจนใจว่า เป็นหลิวเหยียนปิง แผนการที่พวกเราวางไว้ก่อนหน้า กลายเป็นเรื่องน่าขันแล้ว ลมวูบหนึ่ง ว่าผ่านข้างตัวเขาและอนุดำริสุสานองค์หญิง เห็นมนุษย์ยักษ์ฉายาม้าเหล็กวิ่งห่อเร็วรี่ราวสายฟ้าฟาดผ่านพวกเขาไป มีคนแคร่อยู่บนไหล่มนุษย์ยักษ์คนแคร่ผู้มีฉายาเด็กกระหายหัวร่อขีคัก ผู้นำจวนคีตาเอ่ยว่า รนหาที่ตายแท้ๆ เมื่อมนุษย์ยักษ์อยู่ห่างจากหลิวเหยียนปิงไปประมาณ50 ก้าว สองขาของคนแคระฉายาเด็กกระหายก็ถีบหัวไหล่มนุษย์ยักษ์อย่างแรง อาศัยแรงส่งทะยานตัวพุ่งไปข้างหน้า ร่างแคระเล็กแกนลอยแหวกอากาศอย่างมีลูกเล่นพิสดาร ผลคือเพิ่งเฉียดไหล่ผ่าน 1,000 ทหารม้าด้านหลังเยียนหวนหลวน ไม่เห็นว่าหลิวเหยียนปิงออกทวนแต่อย่างใด เห็นเพียงร่างคนแคระระเบิดแตกกระจายกลางอากาศกลายเป็นหมอกโลหิตกลุ่มหนึ่ง จากนั้น มนุษย์ยักษ์เห็นท่าไม่ดี รีบหมุนตัวพยายามหลบหนี แต่ไม่กล้าวิ่งเป็นเส้นตรง ต้องวิ่งเป็นเส้นฟันปลา จู่ๆเหมือนว่ามนุษย์ยักษ์ฉายาม้าเหล็กถูกบีบจนถึงทางตัน ต้องหมุนตัวกลับมา วิ่งถลาเข้าใส่หลิวเหยียนปิงไม่ต่างจากคนโง่วิ่งเข้ามาดนหาที่ตาย ถูกปลายแหลมทวนแทงทะลุกะโหลก หลิวเหยียนปิงตวัดข้อมือเบาๆ โยนศพขนาดใหญ่นั่นออก แล้วควบม้าห่อตะบึงไปเบื้องหน้า มิใช่ว่าเด็กกระหายและม้าเหล็กไม่เก่งกาจ ไม่อาจต้านทานการโจมตี แต่เป็นเพราะหลิวเหยียนปิงในตอนนี้ ล้ำหน้ากว่าตอนหวังซิ่วเซียนทวนอยู่ในเขตขั้นสูงสุดเสียอีก ทันทีที่หลิวเหยียนปิงลงมือ เป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองจะรอดชีวิต ซึ่งก็หมายความว่า ในภายภาคหน้า หากหลิวเหยียนปิงต่อสู้กับเฉินจือเปา ย่อมต้องต่อสู้กันด้วยทวน